สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่น้องชาวไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกนะคะ ชาวสองชาวสปปลาวนะคะ แล้วก็ชาวต่างชาติทุกท่านนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์ณรีนะ ตอนนี้วันนี้นะคะ ผู้ติดตามช่องของอาจารย์ณรีก็เลขสวยมากๆนะคะ ห้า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  นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยติดตามนะคะ ทั้งผู้ติดตามเก่าแล้วก็ใหม่นะคะ ใครที่ เข้ามาฟังนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ช่วยติดตาม ช่วยกดไลค์กดแชร์กำลังใจกับอาจารย์ด้วยค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกันนะคะ ในการทำคลิปดวงงานเงินความรักประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เข้าสู่เดือนตุลาคมแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีกันย์ค่ะ ชาวกันย์คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด นะคะ กันยายนถึง สิบหก ตุลาคมค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าตรงนี้จะเป็นยังไงนะคะ เป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมนะคะ เป็นการอ่านดวงแบบทั่วไปนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ไม่สามารถทำให้ตรงกับชาวกันทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูพลังงานโดยรวมกันนะคะ พลังงานโดยรวมของชาวกันในเดือนตุลาคม คุณดูสดใสนะ Inner Child <laughs> นะคะ เหมือนกับว่าตัวชาวกันเองเนี่ยเจอเรื่องอะไรที่มันดูมีความสุขนะคะ เหมือนกับตัวคุณรู้สึกสนุก เหมือนได้กลับไปเป็นเด็กๆอีก หรือว่ามีความสดใสน่ารักนะคะ ของลูกๆหลานๆตัวน้อยที่ทำให้ตัวของชาวกันเองเนี่ยมีความสุขสดชื่นไปกับพวกเขาด้วยนะ Inner Child ตรงนี้นะคะ เพราะนั้นไม่สำคัญว่าคนเราเนี่ยอาจจะอายุแค่ไหน อายุมากขนาดไหนนะคะ คนเราสามารถมีความเป็นเด็กที่สดใสร่าเริงอยู่ในตัวได้เสมอนะคะ นึกถึงคนผู้สูงอายุที่แบบขี้เล่นอารมณ์ดีอะนะคะ แล้วมันแบบคือไม่ใช่แค่เขามีความสุขอย่างเดียว เขาทำให้คนรอบข้างมีความสุขด้วยนะคะ ก็หวังว่าชาวกันนะคะกำลังทำให้ตัวคุณและคนรอบข้างนะคะ รวมถึงสัตว์เลี้ยงนะคะ น้องนก น้องหมา น้องแมวมีความสุขไปกับคุณด้วย <laughs> นะคะ Inner Child นะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูใบที่สองนะคะ Higher Consciousness นะคะ เหมือนตัวของชาวกันเองนะ ในเดือนตุลาคมนะคะ เป็นเดือนที่เหมือนกับ คุณค่อนข้างเข้าใจสถานการณ์หลายๆอย่างในชีวิตของคุณ เป็นเดือนที่คุณพัฒนาในเรื่องของทางจิตวิญญาณนะคะ คุณมีเขาเรียกว่าระดับของ เอ่อ จิตสำนึกหรืออะไรตรงนี้นะคะ ที่มันเพิ่มพลังมากขึ้นนะคะ คุณสามารถที่จะให้กำลังใจตนเองได้นะคะ คุณสามารถที่จะผ่านปัญหาได้นะคะ ถามว่าปัญหาตรงนี้นะคะ อย่างเช่นปัญหาโควิดปัญหาอะไรมันยังอยู่ไหม มันยังอยู่ได้แต่ชาวกันจะอยู่เป็น อ่า นะคะ ชาวกันจะ ยิ้มรับมันได้ จะหาทางออกกับมันได้นะคะ จะจัดการกับมันได้นะคะ โดยที่ตัวคุณเนี่ยเหมือนมีความสุขมากขึ้นนะคะ ท่ามกลางกับปัญหาตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นมันแก้ที่ตัวเรา แก้ที่ใจเรานะ ตรงนี้เราก็เลยแบบว่าสามารถที่จะ อยู่ได้กับปัญหานะคะ ต่างๆรอบตัวโดยที่มีวิธีคิดบวก วิธีแก้ปัญหาแบบใหม่ๆนะคะ ที่ทำให้เราแฮปปี้กับชีวิตมากกว่าเดิม <laughs> นะคะ growing นะคะ คุณแบบพัฒนาคุณเจริญเติบโตขึ้นมากนะคะ เหมือนตัวชาวกันเองนะ ในเดือนตุลาคม อาจารย์รู้สึกว่ามันเป็นไพ่ที่ให้พลังที่ที่คุณมีความสุขอะ มีความสุขจากตัวตนข้างในของคุณเห็นไหมคะ Inner Child Higher Consciousness แล้วก็ Growing นะคะ เหมือนดอกไม้ในใจของชาวกันนะคะ เป็นดอกกุหลาบนะคะ ที่สดใสสวยงามนะ คุณกำลังมีจิตใจที่สดใสสวยงามนะคะ เหมือนดอกกุหลาบที่กำลังเบ่งบานนะคะ รับความสุขนะคะ รับความหวังใหม่ๆนะคะ ที่ชาวกันกำลังจะได้รับ <laughs> นะคะ เพราะนั้นถึงแม้ว่าในเดือนนี้มันอาจจะยังมีปัญหาอะไรที่ค้างคาอยู่ในชีวิตของเรานะคะ แต่เรากำลังเลือกมองในทางที่บวกนะคะ ในทางที่สดใส หาทางออกกับปัญหาได้นะคะ เหมือนมีแสงสว่างที่เข้ามาส่องทางชีวิตของคุณ หรือว่ามีปาฏิหาริย์อะไรบางอย่างนะคะ ที่ดีๆเข้ามาในชีวิตของชาวกัน <laughs> นะคะ นะ ตรงนี้นะคะขอให้ happy happy กับชีวิตนะคะ ชาวกัน ชาวกันบางท่านนะคะ ก็ยังอยู่ในช่วงของวันเกิดด้วยนะ ตรงนี้นะคะ เพราะว่าอาจารย์ตัดที่ สิบหก ตุลาคมนะ ก็ต้อง happy birthday ให้กับชาวกันด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูเรื่องราวชีวิตของชาวกันกันดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในเดือนนี้นะคะ มาลุ้นกันนะ วันนี้ใช้ไพ่ชุดใหม่นะคะ สั่งไพ่มา สิบแปด ชุดนะคะ เมื่อวานนี้ ยังแกะไปได้ประมาณ เจ็ดแปด ชุด ว้าว ชาวกัน โอ้โห พลังงานของคุณนะคะ ขึ้นมาเป็น สิบ เหรียญเลยนะคะ แล้ว สิบ เหรียญน่ะ สวยมากเลยนะ ตรงนี้นะคะ เหมือนขึ้นมาเนี่ย เข้าใจแล้วว่าทำไมชาวกันถึงมีความสุขนะคะ เพราะว่าคุณกำลังแฮปปี้อยู่กับชีวิตครอบครัวของคุณนะคะ บางคนที่โสดก็แฮปปี้กับชีวิตครอบครัวที่อยู่กับพ่อแม่นะคะ กับน้องแมวน้องหมานะคะ หรือบางคนได้กลับบ้าน บางคนได้ work from home นะคะ แล้วหาลู่ทางอะไรใหม่ๆที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุขแฮปปี้กับการที่อยู่ตรงนี้นะคะ ได้อยู่กับครอบครัว ได้สร้างงาน หรือว่ามีโอกาสทางการเงินได้ทำอะไรกับครอบครัวหรือเปล่า สร้างรายได้สร้างอะไรขึ้นมานะคะ มีความแฮปปี้มากยิ่งขึ้นนะคะ หรือบางคนเกาะกระแสน้องลิซ่าหรือเปล่า ทำลูกชิ้นยืนกินปิ้งขายหน้าบ้าน <laughs> นะคะ นะ คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายลูกๆหลานๆมาช่วยกันนะคะ ไม่ใช่ช่วยกินนะ ช่วยกันขายนะคะ นะ ตรงนี้นะคะ ดูมีความสุขนะ สิบเหรียญนะคะ พลังงานของตัวคุณนะคะ ชาวกัน ขึ้นมารับกับพลังสามใบนะคะ ตรงนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ เจ็ดเหรียญ โอ้ย ทำไมเงินมาจังเลยคะ ชาวกัน ตำแหน่งการเงินของคุณนะคะ สิบเหรียญกับเจ็ดเหรียญเข้าไปแล้วนะคะ สิบเจ็ดเหรียญเข้าไปแล้วนะคะ หรือบางคนมีรายได้หลายทาง เก้าถ้วยนะคะ ความรักก็มา <laughs> นะคะ แล้วก็หกดาบค่ะ หกดาบเป็นไพ่ของการเหมือนพักอะนะคะ มัน take a break อะไรแบบเนี้ยนะคะ นั้นมันเป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับชาวกันเองอะชีวิตมันหนีจากความวุ่นวายนะคะ มันดูมีความสงบสุขมากขึ้น ได้อยู่กับครอบครัว ได้อยู่กับบ้านอะไรแบบนี้นะคะ แปดไม้เท้า อืม เรื่องของงานใหม่นะ ตรงนี้นะคะ แปดไม้เท้าอยู่ในตำแหน่งของปุตตะงานใหม่ ชาวกันอาจจะทำงานอะไรหลายๆอย่างนะคะ ในเวลาเดียวกันหรือเปล่า Justice นะคะ ขอดูซิว่าจะยังไงต่อ หนึ่งเหรียญ โอ้ย ทำไมการเงินคุณดีอย่างนี้ชาวกัน หนึ่งเหรียญนะคะ มีโอกาสได้รับเงินก้อนอะไรบางอย่างเนี่ยนะคะ สิบดาบ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าจะยังไง แล้วก็เป็น The Moon นะคะ อ่า อาจจะมีเรื่องทุกข์เหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ไม่มีนะ มีบ้างนะคะ แล้วก็เป็น เอ่อ ราชาถ้วยค่ะ ห้าเหรียญนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ของสองดาบนะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ แล้วก็ราชินีไม้เท้าค่ะ อ่า โอเคนะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าตรงนี้พลังงานของชาวกันเป็นยังไงบ้างนะคะ เหมือนกับในเดือนตุลาคมนี้นะคะ เอ่อ น่าจะเป็นเดือนที่เหมือนกับว่าตัวของชาวกันเองเนี่ย มีการ ขยับขยายนะ ในช่องทางของการงานนะคะ อาจารย์ทายเรื่องการงานก่อนดีกว่านะคะ ขยับขยายในช่องทางของการงานนะคะ บางคนในเรื่องของงานประจำเนี่ยนะคะ รายได้มันค่อนข้างลดลงนะคะ แต่คุณมาพัฒนาในเรื่องของงานใหม่นะ มีอาชีพเสริมและมีอะไรที่มันเป็นทางเลือกใหม่ๆก้าวถ้วยของคุณมากยิ่งขึ้น ทำให้เหมือนกับชาวกันเองอาจจะมีเงินรายได้หลายทางนะคะ หรือคุณทำงานพิเศษหรืออะไรบางอย่างที่มันมีโอกาสได้เงินมาเพิ่มขึ้นนะ ตรงนี้นะคะ เรื่องงานเนี่ยเหมือนกับว่าตัวของชาวกันเองเนี่ยค่อนข้างที่จะขยันนะ ขยันในการจัดการกับ เอ่อ ในเรื่องของลูกค้านะคะ ติดต่องานหรืออะไรตรงนี้นะคะ ในการติดต่องานของคุณเนี่ยเป็นไพ่ของเก้าถ้วย คุณมีลูกค้าหรือมี เอ่อ ลูกค้าใหม่ๆนะคะ หรือมีคนที่คุณจะทยอยเข้าไปติดต่อ แล้วก็ ก่อให้เกิดการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การดีลงานนะคะ การจ้างงานหรือการ เอ่ เซ็นสัญญาอะไรใหม่ๆขึ้นมานะ ตรงนี้นะคะ มันมีโอกาสที่ในเรื่องการงานของคุณเนี่ย มันจะมีโอกาสก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะคะ ตรงนี้ แล้วในช่วงของการเงินนะ อาจารย์ว่าในช่วงของประมาณ กลางๆเดือนไปแล้วหรือปลายเดือนแล้วอะเงินมันเข้ามาค่อนข้างเยอะนะ ตรงนี้นะคะ ในช่วงแรกๆนะคะ The Moon มันเกิดขึ้นน่ะนะคะ อาจจะเหมือนกับ บางทีเราต้องแบบสองดาบตรงนี้นะคะ เหมือนเป็นการลองผิดลองถูก วิธีนี้ทำดีไหมนะคะ หรือทำวิธีไหนดีที่ลูกค้าจะชอบ ที่ลูกค้าจะ เอ่อ ยอมตกลงด้วย หรือว่า เอ่อ มาซื้อผลิตภัณฑ์ของเรานะ ตรงนี้คุณเหมือนลองผิดลองถูก แล้วก็อะไรไม่ใช่นะคะ สิบดาบ คุณจบไปกับวิธีนี้นะคะ คุณไปหาวิธีใหม่ๆนะคะ ที่มันใช่เข้ามานะคะ ที่มันทำแล้วปังเนี่ย หนึ่งเหรียญนะคะ หรือในเรื่องของงานใหม่ของคุณ คุณอาจจะได้เซ็นสัญญานะ มีไพ่ของ Justice ขึ้นมาด้วยนะคะ ได้ลูกค้ารายใหญ่ได้เป็นเงินก้อนเข้ามาด้วยก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ เรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ คุณได้เป็น ราชาถ้วยหรือราชีถ้วยตรงนี้นะคะ นั้นมีโอกาสที่คุณอาจจะได้ขยับขยายตำแหน่งที่มันใหญ่โตนะคะ เป็นตำแหน่งที่ขึ้นเป็นผู้บริหาร เป็นคนที่รับ consult นะคะ เป็นที่ปรึกษานะคะ บางคนอาจจะมีโอกาสได้เป็นระดับ ซี อี โอ เลยก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ จากการใช้ประสบการณ์ จากการที่คุณทำงานมาเยอะอะนะ ตรงนี้นะคะ ราชาราชีมิเท้าคุณมีประสบการณ์นะคะ หรือความเชี่ยวชาญอะไรบางอย่างในงานของคุณมากๆก็ได้นะ มีโอกาสพัฒนาในเรื่องของตำแหน่ง เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือถ้าใครที่จะโยกย้ายมีโอกาสไหมนะคะ The Moon เกิดขึ้นนะคะ คุณกำลังรอโอกาสที่จะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอยู่นะคะ เนี่ย หกดาบอาจจะมีการเดินทางเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงเวลาของเดือนตุลาคมนี้ โยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปยังที่ใหม่นะ จบกับที่เก่าไปเริ่มต้นที่ใหม่ ที่ที่อาจจะห่างไกลนะคะ จากที่อยู่เดิมของคุณสักหน่อยนึง หรือว่า อืม หกดาบแล้วก็เป็นสิบเหรียญ คุณอาจจะย้ายกลับบ้านเกิดก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ ย้ายกลับบ้านเกิดได้มีโอกาสไปอยู่ใกล้กับครอบครัว ทำให้คุณแฮปปี้กับชีวิตมากขึ้นก็ได้นะคะ หรือได้ไปอยู่กับลูกๆ อ่า นะคะ มันมีไพ่ของครอบครัวแล้วก็ inner child ตัวเนี้ยนะคะ ก็แฮปปี้กับชีวิตมากขึ้นนะ ใครที่ทำกำลังทำธุรกิจนะ อาจารย์รู้สึกว่าธุรกิจของคุณเนี่ย ใครที่เริ่มทำมาแล้วมันกำลังเติบโตนะคะ Justice กับแปดไม้เท้านะคะ แปดไม้เท้าจะแต่งปุตตะนะคะ งานใหม่ของคุณเนี่ยกำลังไปได้ดีนะ หลังจากที่รอโอกาสรอเวลาจังหวะที่มันใช่มานานแล้วในเดือนตุลาคมเนี่ย มันจะเป็นจังหวะที่มันใช่นะคะ สำหรับชาวกันมากๆนะ โอกาสเติบโตทางธุรกิจ มีโอกาสได้รับเงินก้อน มีโอกาสที่คุณจะเอาเงินก้อนไปลงทุนให้ธุรกิจมันเติบโตมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือใครที่จะทำงานให้มันมีแบบมีหุ้นส่วนมีอะไรนะคะ Justice แล้วก็แปดไม้เท้า สามารถที่จะเริ่มต้นธุรกิจอะไรที่มีหุ้นส่วนมีอะไรร่วมกัน หรือทำเป็น งานที่เกี่ยวกับครอบครัวงานในกงสี แต่คุณพัฒนาต่อยอดออกมานะคะ ต่อยอดความสำเร็จจากธุรกิจของครอบครัวของคุณออกมาก็ได้นะคะ จะได้ผลดีจะมีการประสบความสำเร็จก็คือมีทางเลือกที่หลากหลายให้กับลูกค้านะ อย่างเช่นอะไรดีอะ อย่างเช่นถ้า เอ่อ ถ้าครอบครัวของคุณเนี่ยอาจจะมี เอ่อ อาจจะมีโรงงานนะคะ หรือทำเกี่ยวกับจิวเวลรี่อยู่แล้วนะคะ คุณอาจจะต่อยอดออกมานะที่ ที่มีไอเดียอะไรบางอย่างนะคะ เอ่อ แต่ก่อนเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พ่อค้า พ่อค้าพลอยที่เขา พลอยมีตำหนิอะนะคะ เมื่อก่อนพลอยถูกมากเลยนะ ตัวนี้นะคะ แล้วพลอยมีตำหนิต่างๆเนี่ย เขาก็ ขายกันเป็นกิโลกิโลอะนะคะ แล้วก็ไม่มีใครจะเอาหรอกนะคะ ปรากฏมีคนหัวใสอะนะคะ เขาซื้อเก็บไว้เยอะแยะมากมายเลย พลอยมีตำหนิ แล้วเขาเอามาออกแบบใหม่นะคะ ตรงจุดที่มีตำหนิอะนะคะ เขาก็ใส่ เอามาทำเป็นกลีบดอกไม้ แล้วก็เอาใบเนี่ยไปปิดตรงจุดที่มีตำหนิ แล้วก็เอามาขายได้ในราคาที่แพงอะนะคะ เพราะว่าตรงจุดที่มีตำหนิเนี่ย เขาก็เอาอะไรเข้าไปปิดเอาไว้นะคะ แล้วก็เอาพลอยดีๆเสริมแต่งเข้าไปอะนะคะ เนี่ยมันเป็นลักษณะอย่างเงี้ย เสริมต่อด้วยงานดีไซน์ใหม่ๆ นะคะ เข้ามาเป็นงานใหม่เป็นธุรกิจใหม่ของคุณ เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นเครื่องประดับตกแต่งไอเดียใหม่ <laughs> นะคะ ส่งออกไปขายต่างประเทศก็ได้นะ มันอาจจะเป็นอารมณ์แบบนี้นะคะ อืม ส่วนใน เรื่องของใครที่กำลังหางานใหม่นะคะ ห้าเหรียญนะคะ งานใหม่ที่คุณจะได้เนี่ย บางทีเงินเดือนเนี่ย อาจจะยังไม่ค่อยเป็นที่พึงพอใจเท่าไหร่นะคะ แต่เหมือนกับว่าคุณอาจจะทำไปก่อนนะ ทำไปก่อนเพื่อที่จะรอโอกาสที่ดีกว่านี้นะคะ รอโอกาสเติบโต เพราะว่า เหมือนกับตรงนี้ที่ทำงานที่ใหม่ที่คุณ คุณได้ไปนะคะ เงินเดือนอาจจะยังไม่ได้อย่างที่คุณ คาดหวังเอาไว้นะคะ แต่ถ้าทำต่อไปนะคะ คุณพิสูจน์ฝีมือ คุณพิสูจน์ความสามารถได้นะ ตรงนี้นะคะ ความสตรองของคุณ ความเป็นคนที่ทำงานเป็นทีมร่วมกับคนอื่นของคุณเนี่ย จะทำให้คุณได้รับโอกาสแต่งตั้งนะคะ Justice ที่มีความยุติธรรมมากขึ้น ที่ใหญ่โตกว่าตำแหน่งเดิม แล้วก็ได้โอกาสมีเงินเพิ่มเติม หรือมีเงินค่าตำแหน่ง หนึ่งเหรียญเข้ามานะคะ ใน อนาคตตรงนี้นะคะ เพราะนั้นเรื่องของงานใหม่นะ ตรงนี้นะคะ ลองดูโอกาสความก้าวหน้านะคะ ถ้าเงินน้อยแต่โอกาสความก้าวหน้าดีนะ อาจารย์ว่าชาวกันทำไปก่อนนะคะ เอ่อ เพราะว่ามันอาจจะมีโอกาสก้าวหน้าแล้วก็ได้รับเงินก้อนใหญ่ๆ เงินที่ดีในภายหลังนะ ตรงนี้นะคะ ลองดูระยะยาวด้วยนะ ชาวกันนะคะ เอ่อ ส่วนใครที่ทำธุรกิจเองนะ อาจารย์ว่าดีนะ เนี่ยในเรื่องของธุรกิจใหม่ๆนะคะ เอาไอเดียสร้างสรรค์มาทำนะ ตรงนี้นะคะ หรือว่าเก้า เก้าถ้วยใครจะทำเกี่ยวกับพวกของสวยงาม มีทางเลือกให้กับลูกค้า ทำร้านกาแฟคาเฟ่ ไม่ต้องใหญ่มาก แต่ว่ามีมุมให้ลูกค้าถ่ายรูปสวยๆ ตกแต่งร้านสวยๆ มีทางเลือกให้กับลูกค้า มีมุมแบบโรแมนติก มุมหวานๆ จุดเทียน นั่งดื่มกาแฟ อารมณ์แบบนี้นะคะ เนี่ยมันจะทำให้คุณได้เงินเข้ามานะ ตรงนี้นะคะ มีลูกค้าเยอะ ลูกค้าติดได้เงินเข้ามาเยอะนะคะ นั้นงานอะไรใหม่ๆ ใส่ไอเดียสร้างสรรค์เข้าไปนะ ชาวกันมีโอกาสประสบความสำเร็จมากๆในเรื่องธุรกิจตรงนี้นะคะ การเงินของคุณนะอาจารย์ว่าดีนะคะ เป็นทั้งหนึ่งเหรียญแล้วก็เป็นทั้งสิบเหรียญแล้วก็เป็นทั้งเจ็ดเหรียญนะตรงนี้นะคะ อืมแต่ว่าการเงินของคุณนะอาจารย์รู้สึกว่ามีไพ่ของเดทขึ้นมาในตำแหน่งของ ของคนรักของครอบครัวนะ อาจจะต้องระวังเกี่ยวกับอุบัติเหตุนะคะ อุบัติเหตุหรือว่าการเจ็บป่วย หรือว่าการสูญเสียนะคะ การพลัดพรากตรงนี้นะคะ แต่ว่าการพลัดพรากตรงนี้นะคะ justice กับหนึ่งเหรียญที่มันเข้ามาเนี่ย คือเหมือนเป็นทุกขลาภนะ เหมือนกับอาจจะมีการเจ็บป่วยสูญเสีย แต่คุณจะได้เงินประกันหรือเงินอะไรบางอย่างนะคะ เงินประกันเงินตกเบิกเงินอะไรสักอย่างหนึ่งอะที่มันเข้ามาท่ามกลางความสูญเสียตรงนี้นะคะ อืม นั้นก็ต้องต้องระวังนะ การเจ็บป่วยการสูญเสียตรงนี้ด้วยนะคะ ชาวกันนะ กับคนใกล้ตัวของเราคนที่เรารักนะคะ อืม ส่วนในเรื่องของ การเรียนนะคะ น้องๆ <laughs> ตัวน้องเองอยู่นะ สิบเหรียญนะคะ การเรียนมีพ่อแม่ไปนั่งเรียนเป็นเพื่อนหรือเปล่าเนี่ยนะคะ สิบเหรียญนะคะ บางทีคุณพ่อคุณแม่ เอ่อ นั่งเรียนเป็นเพื่อน นั่งเล่นเกมเป็นเพื่อนนะ ช่วงนี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ในครอบครัวเนี่ย หลังจากที่มันห่างเหินมาอะไรไป มันกลับมามีความ เอ่อ เหมือนพยายามลดช่องว่าง พยายามแก้ไขปัญหาตรงนี้นะคะ มีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ คุณพ่อหรือคุณแม่นะคะ ราชาหรือราชินีถ้วยเนี่ย เหมือนพยายามเข้าใจเรามากกว่าเดิมนะคะ เหมือนกับแต่ก่อนเนี้ย สองดาบอาจจะมีความขัดแย้งความไม่เข้าใจกัน แต่ในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ เหมือนกับว่าความสัมพันธ์มันเริ่มกลับมาดีขึ้นนะ จบกับความขัดแย้งสิ่งเก่าๆอะไรที่ไม่เข้าใจกัน แล้วก็เหมือนกับพยายามเข้าใจกันมากขึ้น มีความรักความอบอุ่นในครอบครัวมากขึ้นนะคะ inner child นะคะ คุณพ่อคุณแม่อาจจะแบบมาเล่นสนุกกับน้องๆนะคะ ทำให้น้องสนุกกับการเรียนออนไลน์ หรือว่า ถ้าไม่ได้เรียนออนไลน์ก็คือเป็นลักษณะของการเล่นกันเพื่อสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวที่ดีมากยิ่งขึ้นนะ ตรงนี้นะคะ ส่วนเรื่องของการเรียนนะ ตรงนี้นะคะ The Moon นะคะ ต้องระวังเลยนะ การเรียนนะคะ อาจจะเจอกับเรื่องราวอะไรที่ผิดหวัง หรือว่าทำงานส่งครู ทำงานส่งอาจารย์แล้ว อาจจะไม่ค่อยถูกใจคุณครูหรืออาจารย์ตรงนี้นะคะ เพราะนั้นไม่เป็นไรกลับมาสู้ใหม่นะคะ เนี่ย มาทำอีกครั้งหนึ่ง มาสู้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วทำต่อไปเนี่ยนะคะ ครูหรืออาจารย์จะเข้าใจผลงานของเรานะ เพราะนั้นอย่าท้อนะคะน้องๆ อืม ส่วนเรื่องของน่าจะครบแล้วใช่ไหมคะ เรื่องของความรัก อ่า ความรักนะคะ เดี๋ยวมาดูความรักของชาวกันนะ ตรงนี้อาจารย์ไทยให้คร่าวๆก่อนนะคะ ตำแหน่งความรักของคนโสดนะคะ ปุตตะนะคะ คนโสดแปดไม้เท้า ความรักของคุณนะคะ คุณอาจจะเจอรักออนไลน์ คุณอาจจะเจอความรักจากเพื่อนร่วมงานนะคะ คนที่ทำงานร่วมกัน เป็นหัวหน้าลูกน้อง เป็นเจ้านาย เป็นเพื่อนกันก็ได้นะคะ แต่ว่า หกดาบอะมันเหมือนกับเป็นการเริ่มต้น ดูลาดเลา ดูเชิง <laughs> นะคะ หรือว่าคนรักของคุณเนี่ย เก้าถ้วย เขาดูมีตัวเลือกเยอะ เขาดูเป็นคนที่โดดเด่น หรือดูเป็นคนที่แบบเจ้าชู้นะคะ เพราะนั้นต้อง ต้องระวังนะ ตรงนี้นะคะ แต่คุณรู้สึกอะนะคะว่าตัวเขาเป็นคนที่ดูอบอุ่นนะ เขาเป็นราชาหรือราชีถ้วย เขาดูอบอุ่น เขาดูอ่อนโยนสำหรับเรา เขาดูดีกับเรา เขาดูเข้าใจเราหรือมาช่วยเหลือเราอะนะคะ เวลาที่เรามีปัญหานะ The Moon เรา เรารู้สึกไม่ดี เรารู้สึกแย่ๆ เขามาช่วยปลอบใจให้กำลังใจเราจนเรารู้สึกว่า เรา เราอยากให้เขาอะมาเป็นคนรักมาเป็นแฟนตัวจริงของเรานะ แต่สองดาบตรงนี้นะคะ คุณอาจจะยังไม่มั่นใจยังไม่กล้าเปิดเผยความรู้สึกก็ได้ นะคะ อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะ ตรงนี้นะคะ อ่ะ แต่ว่ายังไงนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ดูให้อีกทีหนึ่งนะ ความรักคนโสดนะคะ ตรงนี้ ส่วนความรักของคนที่มีคู่หรือว่าแต่งงานแล้วนะคะ ตำแหน่งครอบครัวของคุณเป็นหกดาบ อืม หกดาบสิบเหรียญตรงนี้นะคะ คนที่มีคู่หรือมีครอบครัวนะ อาจจะมีโอกาสหลังจากที่มันดูห่างเหินหรือว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันก็ได้นะคะ มีโอกาสได้มาอยู่ร่วมกัน มีโอกาสพัฒนาความรักความสัมพันธ์นะคะ จบกับความขัดแย้ง จบกับปัญหาต่างๆ แล้วทำให้ความสัมพันธ์ของคุณดีขึ้นนะคะ แต่ต้องระวังนะ เรื่องปัญหาสุขภาพนะคะ การเจ็บป่วย การสูญเสียหรืออะไรตรงนี้นะคะ ดูแลสุขภาพของคนที่คุณรักด้วยนะ ส่วนคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ อืม คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ อาจารย์รู้สึกว่า ตำแหน่งความรักตรงนี้นะคะ สิบดาบ แล้วก็ The Moon นะคะ บางคู่บางคนนะคะ ที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแล้วมันไม่แน่นอนอ่ะ สองดาบนะคะ มันไม่แน่นอน เหมือนคนรักของเราอ่ะ ก็ไม่ได้มีเราคนเดียวนะ เก้าถ้วย เขาดูดี เขาดูดีกับเรามากๆ แต่เขาเหมือนเจ้าชู้ เราร้องขออะไรนะ ห้าเหรียญนะคะ ร้องขอเวลา ร้องขอโอกาส ร้องขอความชัดเจน แต่เขาก็ยังไม่ให้ความชัดเจนกับเราสักทีนึงนะคะ จนเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยนะ The Moon เราเศร้า เราทุกข์กับความสัมพันธ์ตรงนี้ เราอยากจบกับปัญหาตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้น คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน บางคู่นะ อาจจะอยากจบกับปัญหาความสัมพันธ์ตรงนี้ เพราะว่าเหมือนกับตัวคุณในท้ายสุดแล้วนะคะ ราชาหรือราชินีไม้เท้า คุณจะเข้มแข็ง คุณจะไปต่อกับชีวิตของคุณเองนะคะ อะไรที่ไม่ดีคุณก็ไม่อยากให้เหนี่ยวรั้งชีวิตของคุณไว้นะ จบกันไปสักทีคุณจะได้เดินหน้าต่อนะ มันเป็นอารมณ์แบบนี้นะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของไพ่ Oracle กันดีกว่านะคะ ไพ่ Oracle ว่าไพ่จะแนะนำอะไรให้กับชาวกันบ้างนะคะ Feeling the world อืม มันเป็นพลังงานของการที่คุณรู้สึกว่าคุณกำลังสร้างโลกของคุณนะคะ สร้างโลกนะคะ สิบถ้วยหรือสร้างครอบครัวของคุณก็ได้นะคะ ให้มีความสุข ให้มีความสดใสนะคะ หรือสิ่งที่คุณกำลังวางเป้าหมายไว้อะนะคะ ตอนนี้มันเริ่มเห็นถึงความสำเร็จแล้วนะคะ เริ่มรู้แล้วว่าคุณจะทำยังไง จะไปยังไง จะเอายังไงต่อกับชีวิตของคุณนะ ตรงนี้นะคะ Feeling the world นะคะ อืม หรือว่ามีความเข้าอกเข้าใจกันมากๆนะคะ ในความต้องการของคนในครอบครัวนะคะ รู้ว่าคนนั้นต้องการอะไร เราจะให้เขายังไงนะ อารมณ์แบบนี้ Ear wide open นะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลานะคะที่ตัวของชาวกันเองอะนะคะ มีโอกาสเปิดหูเปิดตานะ มีโอกาสได้รู้จักคนใหม่ๆนะคะ เอ่อ ได้เจอกับลูกค้าใหม่ๆ ได้เจอกับ เอ่อ ใครมากมายมากหน้าหลายตานะคะ ที่เข้ามาในชีวิตของเรานะ ช่วงนี้นะคะ หรือเป็นช่วงที่อาจจะได้รับโอกาสดีๆนะคะ ข่าวดีในการที่คุณจะพลิกแพลงนะคะ หรือเริ่มต้นทำธุรกิจหรือช่องทางใหม่ๆในการทำธุรกิจของคุณนะคะ ขอดูอีกหนึ่งใบสิ Earth Magic นะคะ เป็นเดือนที่เหมือนคุณรู้สึกได้ถึงความมั่นคงในชีวิตของคุณนะคะ ว่าชีวิตของคุณมีความมั่นคงมันหยั่งรากลึกลงไปนะคะ มันเริ่มรู้แล้วว่าจุดยืนของชีวิตของคุณเนี่ยอยู่ตรงไหน คุณต้องการอะไรกันแน่นะคะ เรื่องการงานหรือเรื่องการเงินเริ่มมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ หรือใครที่กำลังเริ่มต้นงานใหม่ธุรกิจใหม่ๆนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณกำลังมาถูกทางแล้วนะ ตรงนี้นะคะ อาจจะมีปาฏิหาริย์อะไรดีๆที่ทำให้เรารู้สึกว่าอันนี้แหละมันคือทางที่ใช่ที่เรากำลังจะเดินต่อไปนะคะ กับความสำเร็จของเราในอนาคตนะคะ ที่จะนำพาเราไปสู่ความ มั่งคั่งมั่นคงนะคะ เหมือนเป็นไพ่ของสิบเหรียญน่ะนะคะ ที่ตัวคุณจะดูแลตัวคุณเองนะคะ ดูแลครอบครัวของคุณหรือดูแลครอบครัวกำเนิดของคุณน่ะนะคะ ให้คนที่คุณรักเนี่ยได้มีความสุขไปกับคุณ ได้มีความมั่นคงในชีวิตไปกับคุณด้วยนะ ตรงนี้อาจารย์ณรีก็เป็นกำลังใจให้กับชาวกันนะคะ ตรงนี้นะคะ ขอให้สู้ๆนะคะ เหนื่อยยากมาเยอะแล้วนะคะ บางคนเปลี่ยนงานมาหลายงาน ขอให้เจออะไรที่มันลงตัวสำหรับคุณนะ ตรงนี้นะคะ สำหรับใครที่อยากเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ก็อย่าลืมนะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ